ตอนนี้เราก็มาถึงแอร์ตัวจริงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่บอกขั้นตอนเลยว่าเราต้องปิดแอร์ก่อนถูกไหม
ใช่ครับเดี๋ยว
ไม่งั้นเดี๋ยวไฟช็อตปิดแอร์อ่ะ
ปิดแอร์ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวลงเบรกเกอร์ด้วยนะครับ
อ่ะลงเบรกเกอร์ ไม่ธรรมดานะ เออ เน่ เออ เออ โอเค
โอเคครับ
โอ้โห ขอ ขอ แอร์เขาพังก็วันนี้
แล้วก็
โอเค
ใช้สว่านถอดน็อตออกนะครับอ่าปุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ฮะ เนี่ยเหรอ แป๊บนึง เอ้ย อ่ะ ไงนะ
ดันเข้าไปได้เลย อ่าตัวนี้มัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอเค เยี่ยม อย่าให้มันหักอุ้ย ว้าย ว้าย พังแอร์เขาแล้ว อ่ะ พี่ทำเถอะ
ครับ <laughs> ตรงนี้
นี่นะคะ
ครับ
แหม ทีเมื่อกี้ไขควงอ่ะ ออโต้ใช่ ทีเงี้ยปั๊มลม
ครับแล้วก็
อืม
ฉีดตามตามแผงได้เลยครับ
จริงเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอเค อย่างนี้เนาะ สนุกมากเลยค่ะ เหมือนรดน้ำต้นไม้แต่ไม่ใช่